มากันเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นลูกค้าจากจังหวัดอุบลนะคะ ซึ่งมาทำการลบขอบตาเป็นรอบที่2นะ ต้องแจ้งไว้ก่อนรอบแรกผลออกมาดีนะคะ น้องลูกค้าพอใจค่ะ ผ่านไป1เดือนนะคะ ก็กลับมาลบซ้ำสองเพื่อให้มันจางไปอีกระดับหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ช่างเจี๊ยบจะแจ้งอยู่แล้วว่าขอบตานะคะ การลบก็อาจจะมี1ครั้ง2ครั้งหรือ3ครั้งเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ซึ่งจะไม่การันตีว่ารอบเดียวจะหมดนะคะ จะจางไปเป็นระดับระดับหรือบางคนที่ผิวดีๆ ก็สามารถจะออกได้หมดในภายในครั้งแรก หรือว่าสีไม่ลึกมากนะคะ สีมีความตื้นไม่หนา มันก็จะจบในครั้งเดียว อันนั้นก็ต้องรอดูรอบแรกเป็นหลักนะคะ วันนี้ช่างเจี๊ยบก็ขอขอบคุณน้องลูกค้ามากๆที่มั่นใจในฝีมือพี่ช่างเจี๊ยบ แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนใจไปไหนเลยน้องน่ารักพูดง่าย จองคิวแล้วก็มาตรงเวลาด้วยค่ะ น้องก็ยังบอกว่า วันนี้ก็ต้องกลับไปอุบลแล้ว หลังจากสักเสร็จนี้เลย